สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จะเที่ยงแล้วพี่น้องนะครับพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางนะครับวันนี้นะครับผมมาหาปู่สายตัดพี่น้อง นะครับพามารับชมครับสูตรทำเงิน นะครับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผม ชุดสรุปปูนะครับผมชุดสรุปปูเก้าสามตรงๆพี่น้องสูตรทำเงินสามเก้า ครับในตารางนี่ครับผมห้าเก้าสามพี่น้อง มาครบสามตัวนะครับผมอันนี้ก็ซุ้มประตูวัดได้พี่น้องเด้อสาธุบุญกับ เอฟ ซี นะครับแฟนคลับทั้งช่องที่ได้ร่วมนะครับผม ที่ได้ร่วมนี่ครับผม อ่า เป็นเจ้าภาพนะครับทำบุญนะครับอันนี้ซุ้มประตูหน้าวัด สร้างเพิ่นกะมาขึ้นโค้งขึ้นยังแล้วพี่น้องนะครับ อ่านี่ครับผม ซุ้มประตูหน้าวัดนะครับเอาเข้าไปหาปูน้ำกันเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะครับท่านผู้ชม นะครับสาธุบุญเด้อนะครับ เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นได้อ่า ทำบุญนะครับพี่น้อง ซุ้มประตูหน้าวัด <laughs> เดี๋ยวพาไปหาปูน้ำกัน นะครับ เพิ่นก็ก็ขึ้นโค้งขึ้นโค้งแล้วนะครับพ่อ
อ่า
บ้านก็จะใส่หลังคาบ่พ่อ
เวลาตั้งแฟนมาเวลาจังสิใส่
อ่า
อ่ายันเนี่ยบ่ทันได้ใส่ฝนสิตกฝนสิตกก็เลยเก็บสายไว้กัน
ท่านได้ใส่ ฝนสิตก เก็บสายก่อนพ่อเพิ่นว่า
อ่า
มือว่านกระตก
เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ตกแล่นมาเอาสายเปียกเบิด
มือว่านหมักยางแห้งพ่อผมก็มาทั้งนี้ละเลยบริแวะหาปู
บ้านนี้บ้านนี้เข็ดแล้วก็เลยสิเลยสิกู้ไว้ก่อน
กูไว้ก่อน
คันบ่ตกจังมาใหม่
<laughs> เออ ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเบิ่งทองฟ้า
ท้ายท้ายท้ายเอาเถาพ่อนี่แน่นี่ เออ
<laughs> เออคุณพ่อเป็นไงฝันดีฝันแม่นบ่พ่อ
อ่าเบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่เบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่
ปาด
แมวแม่
แมว
แมวขี้แม่เป็นเด้อ
ห้าเก้าสาม
โอ
บ่ฝัน้เกี่ยวบ่พ่อ
ยบ่ฝันเกี่ยวเลยกันฝันเกี่ยวนี่เต็มเต็มสิเศร้ามาเฮ็ดศาลา
โอ้โห เนาะพ่อเนาะ เออ
อันนี้บ่ได้เศร้าเลยบาดนี่ แต่ว่าเนี่ย
<laughs> ฝนมาท่านผู้ชมพ่อเพิ่นเลยเก็บอุปกรณ์เพิ่นว่า
พระครูเพิ่นว่ารถผู้ใดเนาะคันนี้ว่าซั่นรถผมแล้วว่าซั่นโอ้ยแมวแมวแมวว่าซั่นแล้วว่า
เออ ปาดหาเก้าสาม แมวแมวขี่รถติพ่อ
แมวขี่รถว่าซั่นเต็มเต็มรอบบางเดือนปีมันออก
<laughs> เออ เอาจะหยุดก่อน
มันออกสามเก้าห้าดิ
จะหยุดก่อนมันว่าพ่อฝนจะมา
อ่ามีก่อน
พ่อมันว่าฝนจะมาหยุดก่อนเก็บ
ปีนี้สองเที่ยวแล้วดินี่
พักเที่ยง
อ่าปีนี้ครับสองเที่ยวแล้ว
พักเที่ยงพอดีเอาเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันท่านผู้ชมเบิ่งน้ำฝนตก
เขา
กราบนมัสการครับปู
จ้ะเจริญ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
นะครับบ่าวเฒ่าทำบุญน้ำปู
สาธุ
สาธุครับอันนี้นะครับผม เอานะครับท่านผู้ชม เอามาเบิ่งงวดที่ผ่านมานะปูเนาะ งวดที่ผ่านมานี่ครับผม สามเก้าสูตรทำเงิน มาตัวตัดพอดีนะปูเนี่ย อ่าท่านผู้ชม
ว่า ว่าเลขว่าเลขสูตรบ่มานำกันมานำกันเสย
นี่ครับมาตัวตัดตัดสามเก้ากับสี่ศูนย์
อืม
ออกเก้าสามชุดในตารางปู
อืม
นี่ครับผม ห้าเก้าสาม
ถ้าขีดตารางมานำกันได้ทุกตัว
มาสามตัวเลย ครับ
ถ้าขีดถ้าขีดในตารางมานำกันได้ทุกตัว
ครับปู
<laughs> ดูงวดนี้จะนำจะไปจะเดินต่อป่ะ
ชุด ท่านผู้ชมชุดสรุปโค้งสุดท้ายนี่ครับชุดสรุป เก้าสาม ตรงๆนะปูเนาะ
อืม
นี่ครับ ชุดสรุปเก้าสามตรงๆนะปูใส่ตัดราคาล่างเด่นสองแต่ว่าปูบริจับ สี่ สอง อันนี้ชุดสรุปรอโค้งสุดท้ายนะปูเนาะ
อืมรอของสุดท้าย
อ่าเอาตองวดมาเอาชุดนี้ก่อนท่านผู้ชม อ่าชุดต่องวดมาเอาชุดอ่าสูตรทำเงินก่อน สามเก้าตรงๆ โอ้ ครับผม
เดินต่อป่ะ
อ่าสูตรทำเงินนี่ให้ตองวดได้แล้วนะปู
อืม
ครับผม
มันคำนวณบ่ยาก
คำนวณมาอยากปูว่า
อืม นะ
โอ้เดินดีมาหลายงวดเลยดิปู
อืม แล้วเดิน
สูตรนี้เดินดีมาหลายงวดได้พี่น้องเด้อสูตรทำเงินเนี่ย
สูตรทำเงินวันที่สิบหกเนาะ
ครับสิบหกมิถุนายนหกเจ็ด
สาม ใช่ป่ะ
แมนครับห้าเก้าสามหลักก็ลงไทยด้วยสามปู ครับสาม
สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม
ครับเดี๋ยวจะได้ชุดในตาราง
ในตาราง
ครับ
หก เจ็ด แปด
หกเจ็ดแปด
หนึ่ง สาม
หนึ่งสองสามครับปู
ตีตารางแล้วมานำกันได้ทุกตัว
มาด้วยกันได้ทุกตัวได้พี่น้องเด้อ
ตีตารางเหรอ
อ่าคืองวดที่แล้วนี่นะปูเนาะงวดที่แล้วเห็นไหมครับ อ่าห้าเก้าสามเห็นไหมครับมาสามตัวเลยชุดในตารางนะมาสามตัว นะครับผมสูตรทำเงิน สามเก้ามาเก้าสาม ครับ
มาดูจับคู่
ครับ
หกหนึ่ง หก สอง
ครับ
หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม แปดหนึ่ง แปด สอง
ครับ
แปดสาม
ครับจับคู่หกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสามนะครับผม
เด่น
เด่นศูนย์กับหนึ่งแต่ว่าศูนย์นี่บ่ติดเนาะปูเนาะ
ศูนย์บ่ติด
ครับ งวดที่แล้วนี่แปดกับเก้า แปดกับเก้ามากเก้าเลขวิ่งสูตรทำเงินก็ถือว่าแม่น
บัดนี้เด่นตัวนี้
เด่นหนึ่งเล่นมาปู
ตัด
วิ่ง วิ่งศูนย์กับหนึ่ง
เด่นศูนย์กับหนึ่ง
ตัดหกสองเจ็ดสองแปดสองบ่ปู
อ่า
โอ้
เพราะเก่ากับสามบวกกันเป็น
ครับตัดหกสอง
สอง เก่ากับสามบวกกันเป็นสอง
เอาเก้าสูตรคือเอาเก้ากับสามหลักสิบบวกหลักหน่วย เก้าบวกสามได้สิบสอง
อืม
ดับสอง
ดับสองดับห้างวดนี้ดับบน
อืม
ดับสองดับห้า เลขบน
จะบ่มาตัวตัดอีกบ่ปู
อ่าบนนี่
คืองวดที่แล้วปูว่าสามกับเก้าบ่มาน้ำกันเห็นบ่ปูตัดอ่ะมาเก้าสาม
<laughs> บนแน่แล้วอ่านครึ่งงวดก่อน
อ่า
เออ
เอารอปูหาตัวเด่นให้ได้พี่น้องเด้อแต่ว่าเด่นเด่นหนึ่งพี่น้อง เด่นหนึ่งก็จะบ่หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งบ่ปู
มีแค่นั้นแหละ
อืมแต่ว่าศูนย์พี่น้องผู้ใดมักศูนย์กับหกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ได้เด้อครับแต่ว่าศูนย์นี่บ่ติด
ส่วนบ่ติด
อืม
อสูตรนั้นอสูตรบ่มานำกันใส่กันเพื่อได้ตัดอีก
ครับ
งวดที่แล้วมานำกันเฉย
ครับ
งวดที่แล้วบ่ผ่าน
อืม
งวดนี้ผ่านบ่นั่นมาแล้วบัดนี้ อ่า ตัดออกอีกได้อีกแล้วเนี่ย
ครับ เจ็ดสามบ่ปู
ตัดเจ็ดสามค่ะ
ตัดเจ็ดสาม
อืม
มาแล้ว
ครับ
อืม ตัดได้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวหาเลขนั่นกัน หาเลข
ตัวเด่นบ่ปูหาเด่นคู่ใดปู
หาเลขดับ หาเลขดับล่าง หาเลขดับล่าง
ห้าสามศูนย์ห้าเก้าสาม
ดับล่าง บ่มา นี่ถือเป็นดนเด่นบน เด่นบนได้
วงตัวใดปู
ฮะ
ให้วงตัวใดปูวงให้ตัวใด
วง
เน้นตัวใดปู
ไอ้วงตัววงตัวมันบ่มาล่างนี่นะเนี่ย
ครับ
นี่แปดบ่มาล่าง
แปดหนึ่ง
อ่า แปดหนึ่งแปดสาม
แปดหนึ่งแปดสาม
อืม
ครับ
เด่นตัวนี้ ตัวนี้ล่อง
ครับ
เพราะแปดบ่มาล่างเอาเนี่ย
หกหกหนึ่งนี่ก็ร่องว่าปูหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เออล่อง อืม
ครับ
แปดบ่มาล่างเลยมาบนอย่างเดียว
คือแปดหนึ่งแปดสามนี่ไปบน
อืม
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่มาได้ทั้งบนทั้งล่างมาครับผม
อืม
อ่า เอาท่านผู้ชมนะครับไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ นะครับ คือเด่นแล้วมันมาปูเนี่ย
เด่นแล้ว
เด่นแล้วเอาท่านผู้ชมนะครับผม นี่ บ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆแล้วนะครับเอา
ได้อยู่ได้อยู่
อืม นี่ครับสูตรทำเงิน นะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานี่ครับอันนี้งวดที่แล้วนะครับเห็นบ่ครับผม ในตารางปูเนี่ย มาได้มันบ่ปู
มาได้ก็มานำกันได้ทุกตัว
มานำกันได้มามาด้วยกันได้ทุกตัวได้พี่น้องหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามมาด้วยกันได้ทุกตัวงวดที่แล้วมาเข้าห้าเก้าสาม ปูตัดให้สามเก้ามาเก้าสามนี่ครับปูตัดสามเก้ากับสี่ศูนย์ นะครับวิ่งแปดกับเก้า มาตัวร่องเก้า นะครับผมปูเน้นไปสี่แปด ปูเน้นติดแปดแต่ว่าตัวที่ปูตัดสามเก้ามาสามเก้างวดที่แล้ว นะครับงวดนี้นี่ครับท่านผู้ชม นะครับ
จะประมาณตัว
ชุดในตารางในหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามนะครับปู อ่า เด่นศูนย์กับหนึ่งศูนย์บ่มีในตารางกับเด่นหนึ่งครับท่านผู้ชม หกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสามปูวงให้แปดหนึ่งกับแปดสามชุดนี้เน้นบน นะครับหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่เน้นล่างท่านผู้ชมนะครับไปหาหยิบจับหาสั่งจองสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ด้วยพี่น้องเด้อหาลอตเตอรี่ไว้ นะครับท่านผู้ชม เดินดีเขามาหลายงวดสูตรทำเงิน นะครับ นี่ครับแคปหน้าจอเด้อครับปูเน้นให้แปดหนึ่งแปดสามแต่ว่าปู เด่นบนแต่ว่าหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่หกสามนี่ปูหกสามก็ตัวร่องไว้เห็นบ่
ตัวรองไว้
อย่าลืมตัวที่ปูตัด หกสองเจ็ดสองแปดสองเจ็ดสามนี่บ่แน่ มาตัวตัดได้
ตัดตัวไหนออกตัวนั้นเนี่ย
เออ ตัดตัวไหนออกตัวนั้นขึ้นงวดที่แล้วตัดสามเก้ามาเก้าสาม เอานะครับแคปหน้าจอครับผม กราบขอบบุญขอบคุณปูเด้อท่านผู้ชมนะครับเนาะให้โชคให้มาน งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะปู
อืม
ซุ่มประตูกะ
ไปหลายแล้ว
ไปหลายแล้วนะครับอ่ากะสาธุบุญกับปูที่ได้
ยัง
ทำบุญกับปูมานะปูเนาะ
อืม
อ่านี่ครับขึ้นโค้งขึ้นยังแล้วเดี๋ยวก็จะใส่หลังคา นะครับอ่า ครับผมเอานะครับไปหาหยิบจับหาสั่งจองสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อนะพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ